ความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน สำหรับ รายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็ ขอนำเสนอ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หูเชื่อม ด้านหลังลงยันต์ แต่ก่อนที่จะไปอธิบายเรื่องเหรียญนั้น จะขอนำเสนอ ประวัติ คร่าวๆของ หลวงปู่ไข่สักเล็กน้อย หลวงปู่ไข่เป็นพระที่ ชอบปฏิบัติธรรม เป็นอย่างยิ่ง ชอบที่จะเดินธุดงค์ไปตามป่าตามเขา ไม่ยึดติดอยู่ใน วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลานาน แต่มาในภายหลัง ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเชิงเลน หรือว่าวัดบพิตรพิมุข แต่ท่านก็ไม่ได้ติดใน ยศศักดิ์หรือลาภสักการะใดๆ ท่าน ไม่ได้ เป็นเจ้าวาดหรือว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ และท่านก็ ถือสมถะมีเมตตา เอกลาภที่ได้มาก็นำไปพัฒนา วัดวาอารามและ เป็นทุนทรัพย์ในการที่จะ สั่งสอน อบรม ญาติโยม ให้เกิดความรู้ในเรื่องของหลักธรรมวินัยในข้อวัดปฏิบัติ ซึ่ง เหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่ มี มูลค่าและ มีค่านิยมที่ค่อนข้างสูง มากเลยทีเดียว เพราะเป็นเหรียญที่จัดว่า เป็นจักรพรรดิของเหรียญ มีมูลค่าและความนิยมสูงกว่า เหรียญของ พระคณาจารย์เบญจภาคี ซึ่งเหรียญนี้ จะเป็นเหรียญหูเชื่อมที่ตรงอยู่ใน ตำราของทางวัด ลักษณะของเหรียญหูเชื่อมของ ที่แท้ตามที่ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์ออกมาก็คือ เหรียญหูเชื่อมนั้น จะมีลักษณะหูที่ชนกัน แต่ มันจะไม่เสมอกัน ด้าน ทั้งสองข้างนั้นมันจะเหลื่อมกัน ครึ่งเส้นลวด และ ลักษณะ ของ เหรียญนั้น จะเป็นลักษณะรูปไข่ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดง นะ ที่ มีความสวยสดงดงาม แต่เนื่องจากว่าอยู่ในกรอบที่ไม่มีอากาศผ่านเข้าและความชื้นที่ผ่านเข้า จึงไม่ก่อให้เกิดเป็นสนิมทองแดงแต่สีของ ทองแดงนั้นจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาดังเห็นว่าสีนั้นจะไม่เสมอกันจะมีความเหลื่อมไปตาม กาลเวลา และ ตำหนิต่างๆที่เกิดขึ้น ในเหรียญนั้น จะมีอยู่อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวอย่างเช่น รอเรือตัวนี้ก็จะมี เส้นเกินขึ้นมานะหูจะมี4ขีดหูด้านนี้จะเป็น2ขีด แล้วก็เส้นคอ นะตัวอุตัวนี้ก็จะวิ่งชนจีวร แล้วก็เนื้อเกินของตรงที่หน้าขาตรงนี้ก็จะมีจุดหนึ่ง นะตรงชายจีวรนี้ ส่วน เส้นอาสนะ เส้นอาสนะนั้นจะเป็นลักษณะเส้นตรงแต่ไม่ต่อเนื่องจะมีเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆ ขึ้นมานะ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ ด้านหลัง มีการจาร นะ หรือว่าลงอักขระเอาไว้ซึ่ง ลักษณะของการจารนั้น จะเป็น ลักษณะที่บางมาก เนื่องจากว่า เหล็กจานนั้นสมัยก่อนจะเป็นจานมือไม่ได้จานเครื่องเหล็กจานนั้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่า มันมีความคม นะมีความคมเหมือนกับปลายมีดเนี่ย ทีนี้ท่านก็จานลงไปสำหรับตัวจานในเหรียญนี้จะเป็น ตัว มะนะอุ้ย นะ ตัวนี้นะอาจจะเป็นตัวมะ แล้วก็ตัวอะนะตัวนี้ตัวมะ นะ จะเห็นไหม โฟกัส ตัวนี้จะเป็นตัวมะ เขาเรียกว่ามะอะอุเนี่ยนะเนี่ยตัวมะ แล้วก็ตัวอะนะแล้วก็ตัวอุตัวอักษรของท่านเนี่ย จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม นะไม่ใช่เป็นลักษณะเป็นโค้งเหมือนภาษามอญแต่อันนี้เป็นอักขระของขอม นะจึงเป็นลักษณะที่มีเหลี่ยมเสียเป็นส่วนมาก นี่คือ ลักษณะเหรียญที่ข้าพเจ้าวิเคราะห์ว่าเป็นเหรียญแท้ของ หลวงปู่ไข่ซึ่งเป็นเหรียญที่หายาก อีกเหรียญหนึ่งสำหรับ เหรียญที่มีการลงอักขระ อักขระ ซึ่ง ข้าพเจ้าก็จะเขียนให้ดู พอสังเขปนะ สำหรับอักขระก็คือลักษณะอย่างนี้ นะที่เป็นลักษณะตัวมะ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นะตัวมะ แล้วก็อะ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะเป็นอะอย่างนี้ นะแล้วก็ตัวอุ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่ง การที่ นะเนี่ยลักษณะ คล้ายๆกันเป็น ลักษณะของ ยันที่มีความเป็นเหลี่ยม นะ ยันที่มีความเป็นเหลี่ยม แต่ว่าลักษณะที่ จานลงไปนั้นจานด้วยมือนั้นก็จะ ไม่ลึกเพราะว่าเนื้อทองแดงก็จะมีความแข็ง นะก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของการ เขียนอักขระยันต์จากมือเนี่ย นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ประมาณนี้นะ ดังนั้นแล้ว ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ มีบุญวาสนาได้ รับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่าน จง นั่งสมาธิภาวนา ไปตามแบบฉบับที่หลวงปู่ท่านได้แสดงปริศนาธรรมเอาไว้ ตามที่เหรียญของท่านได้นั่งสมาธิอยู่นี้เพื่อให้เกิดสมาธิและปัญญารู้แจ้งเห็นจริงนำไปสู่ความดับทุกข์ของทุกคนทุกท่านเทอญ